สวัสดีทักทายแฟนเพจนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนานะครับ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงนะครับ ให้แฟนเพจฟังว่าตอนนี้ความคืบหน้าของเราไปถึงไหนแล้ว ลองฟังกันดูว่าจะผ่านไหมนะฮะ ไป
พร้อมยัง
ถึงหน้าตาอายบ่ดี อายก็มีหัวใจ ต้องมองกันที่ข้างใน ไม่ใช่หน้าตา อาจจะเป็นคนกวนๆ แต่ความจริงใจพี่มีนะ อยากให้เธอลองมาสัมผัสดู ถึงหน้าตาจะเหมือนโจร แต่บ่เคยปล้นใจใครนะ ลองฮักเล่นๆ จักเทื่อเบิ่งก็ได้เด้อ บางเทื่อคนหล่ออาจสิทำใจเจ้าเจ็บ อ้ายสิคอยเช็ดให้เด้อน้ำตา หน้าคือขุนโจรฮักเจ้าจริงเด้อน้องลา ลองเบิ่งก็ได้ถ้าบ่เชื่อกัน รอดไม่รอดไม่รู้นะฮะ